สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมพามาชมเป็นนี่เลยครับผมพิเศษสุดๆเลยสินค้านะครับเข้ามาใหม่เป็นตู้โชว์นะครับกระจกโค้ง3โค้งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าต้องเรียนก่อนว่างานตัวเจ้ากระจกโค้งตอนนี้นะครับหายากมากๆนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็น rare item ได้เลยนะครับตอนนี้สินค้าตอนนี้ไม่ค่อยผลิตแล้วครับลูกค้าครับรุ่นนี้นะครับแต่รุ่นนี้เราได้เข้ามาหนึ่งหลังนะครับท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าชอบตู้โชว์แนวอลังการแนว ประมาณนี้ไม่ควรพลาดเลยครับคุณลูกค้าครับเบื้องต้นก่อนเลยขอเปิดเลยนะฮะจัดไปงามๆเลยราคานะครับที่ลูกค้าถามมาทุกคลิปหลังนี้สวยๆงามๆแบบนี้อยู่ที่ 37,900 บาทฮะคุณลูกค้าไม้สักนะครับผมแท้ๆทั้งหลังนะครับการันตีก่อนเลยนะครับเป็นงานยุโรปเขาเรียกว่าสไตล์แบบยุโรปอะครับคุณลูกค้าสไตล์แบบสวยๆเลยเนาะแล้วก็เป็นกระจกเสน่ห์ตรงกระจกโค้งเนี่ยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูด้านข้างเนี่ยฮะกระจกคือเป็น curve โค้งนะครับ3โค้งนะครับเนี่ยครับเป็น3โค้งเลยแล้วด้านในกุนะครับด้านแผ่นหลังติดเป็นกระจกเงาสะท้อนออกมาให้ด้วยนะครับในราคา 37,900 บาทนะครับขนาดมันจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวคุณลูกค้าลองมาฟังพร้อมผมเลยแล้วกันนะครับเบื้องต้นก่อนท่านใดมีตลับเมตรหรือว่ามีที่วัดนะครับสายวัดดึงหยิบออกมาเลยเตรียมรอเลยครับเดี๋ยวผมบอกขนาดแล้วคุณลูกค้าลองดึงดูนะครับตามดูว่าใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับ ลึกก่อนคุณลูกค้าหน้าถึงหลังลึกอยู่ที่85เซนติเมตรครับรวมจุดโค้งออกมาด้วยนะครับยาวสุดลึกสุด85เซนติเมตรยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่1.50 เมตรเซนครับสูงรวมจากชฎาบนสุดถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่2เมตร20เซนติเมตรครับเป็นไม้สักแท้ๆทำเป็นสีเสี้ยนดำนะครับทรงสไตล์ยุโรปนะครับแบบที่เห็นตรงหน้าเลยนะครับด้านบนเป็นชฎาแกะลายนะครับไม้แท้นะครับ ทั้งหลังเลยแล้วตรงนี้เป็นแกะในไม้เลยนะครับแกะสลักเข้าไปในไม้เลยแล้วก็ทำเป็นลวดลายสีเสี้ยนดำแบบนี้นะครับดูร่วมสมัยมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มามือจับครับ ตรงบานนะครับจะเปิดได้แค่บานกลางบานเดียวนะครับคุณลูกค้าโค้งกลางโค้งเดียว หมุนกุญแจเปิดออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับกระจกเป็นกระจกโค้งแบบนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วนะครับต้องดูแลรักษาดีๆเลยนะฮะถ้าเกิดการแตกขึ้นมาเนี่ยคุณลูกค้าเรื่องยุ่งเลยบอกกันตรงๆว่าเรื่องยุ่งแน่ๆเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าตัวกระจกตรงนี้หาทำยากมากนะครับเป็นกระจกโค้งนะครับแบบนี้เลย ด้านในกว้างมากๆคุณลูกค้าครับเนี่ยครับ ไม้แท้นะครับคุณลูกค้า ครับผมนี่เลยแล้วก็ด้านหลังเรา ผนึกด้วยเป็นกระจกเงาแปะทับไม้แท้นะด้านในเป็นไม้แล้วก็เราแปะกระจกเงาเพื่อว่าสะท้อนของที่คุณลูกค้าวางโชว์นะครับด้านบนครับ เนี่ยฮะไม้สักแท้ๆคุณลูกค้า การันตีเลยฮะดูได้เลยทั้งหลังครับผม เนี่ยครับเป็นสีเสี้ยนดำแล้วตรงนี้ครับคุณลูกค้าเสน่ห์เลยด้านหน้าเป็นไม้นะครับแล้วก็แกะไปในไม้แกะแบบฉลุทะลุนะครับแบบเป็นลวดลายแบบนี้นะครับสวยมากๆต้องบอกว่าเป็นงานหายากแล้วครับตอนนี้ไม่ค่อยมีของครับคุณลูกค้าครับไม่ค่อยมีสินค้าผลิตเข้ามาแล้วนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเราทำออกมาหนึ่งหลังนะครับแล้วด้านขาดูขาด้านล่างสิครับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบเขาเรียกว่างานแบบละเอียดงานวิจิตรงานอ่อนช้อยงานแบบยุโรปนะครับไม่ควรพลาดครับหลังนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วใหญ่มากๆโชว์ของรับประกันว่าไปตั้งที่บ้านนะครับเด่นเด่นเดี่ยวเดี่ยวหนึ่งหลังแขกไปใครมาไม่ถามนี่แปลกมากเลยคุณลูกค้าต้องถามแน่นอนว่าตู้ซื้อที่ไหนมาทำไมมันสวยแบบนี้นะครับคุณลูกค้าเนาะ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ด้านหลัง ให้ดูครับคุณลูกค้าไม้แท้ครับนี่ครับทำเป็นสีเส้นดำให้ด้วยคุณลูกค้าฟังเสียงดีๆครับ ดูดิฮะ แน่นแค่ไหน แน่นแค่ไหนฮะเนี่ยครับ เคาะให้ดูเลยนะฮะเนี่ยฮะ ไม้แท้คุณลูกค้าครับ ทั้งหลังเลยนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมไม่ควรพลาดนะครับถ้าท่านใดชอบจริงๆรีบหน่อยนะครับคุณลูกค้าด่วนนิดนึงนะครับเพราะว่าช้าหมดอดไม่รู้นะฮะเพราะว่าของถ้าขายไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะมีสินค้าเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผมเนาะท่านใดสนใจไม่ควรพลาดครับรีบจับจองกันได้เลยนะครับผมสนใจก็ทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับฝากด้วยครับผมปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาไม้สักไม้แท้ไม้จริงครับไม่ควรพลาดปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขอตัวลาท่านไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดว่าสินค้ารอบหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลย Subscribe ไว้เลยครับ YouTube Channel มาพบกันใหม่คลิปหน้าละกันครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ